นี่คือหยก แฟนผมเอง ก็อย่างที่เห็น เธอคือสาวสวยเซ็กซี่ ที่ใครหลาย ๆ คนฝันถึง จึงไม่แปลก ที่จะมีผู้ชายมากมายมารุมจีบ แน่นอนว่าผมรักเธอมาก ดูแลเอาใจใส่เธอไม่เคยขาด นี่ กระจกวิเศษ
โอมเรกะกึยมเรกะกึยมเรกะกึยกระสงวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพีนี้
ก็หยกนะสิ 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 เอาทำไมอ่ะ ขอโทษนะ ที่เรายังพยายามได้ไม่ดีพอ ทุกอย่างเลยต้องจบลงแบบนี้ แต่เราอยากให้หยกได้รู้ว่า เราอยากเอาใจใส่ให้ได้มากกว่านี้ อยากดูแลหยกให้ได้มากกว่านี้ อยากเป็นคนที่ทำให้หยกยิ้มได้มากกว่านี้ เพื่อสักวันเราจะได้เป็นคนที่ดีพอสำหรับหยก ส่วนเรื่องจมูกอะจำได้ไหมที่หมอเคยบอกว่าถ้าทำโด่งกว่านี้มันอันตราย เราก็เลยเป็นห่วง แล้วเราว่าที่หยกทำมาก็สวยที่สุดในแบบของหยกแล้ว ไม่เชื่อก็ลองถามกระจกวิเศษดูดิ กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี